สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BirdTanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับวันนี้นะครับเรามาดูนะครับเรามาทำความรู้จักนะครับเหรียญสองบาทสีเงินนะครับที่ราคานะครับหลายพันนะครับสองบาทสีเงินรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนมากนะครับนักหาเหรียญนะครับหรือว่านักสะสมรุ่นเก่าๆนะครับจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เหรียญสองบาทนะครับสีเงินเนี่ยนะครับเราดูกันยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีพิสูจน์นะครับว่าต้องเป็นเหรียญจริงนะครับไม่ใช่ดัดแปลงนะครับก็คือเป็นการผิดพลาดจากการผลิตนะครับขั้นตอนการผลิตนะครับการปั๊มนะครับที่โรงงานนะครับไม่ได้ดัดแปลงนะครับผมส่วนนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนะครับ หน้าใหม่นะครับสำหรับผู้ที่นะครับรักในการนะครับเล่นเหรียญนะครับ สะสมเหรียญนะครับกำลังนะครับจะหาความรู้นะครับในการดูเหรียญนะครับดูยังไงนะครับให้ได้เหรียญนะครับที่มีราคาซื้อนะครับได้เหรียญที่มีความนิยมนะครับแล้วก็ไม่โดนเอาเปรียบด้วยนะครับก็มาดูกันเลยนะครับผมเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับผมซึ่งนะครับเลิกผลิตไปแล้วนะครับผมก็เพราะว่านะครับมองนะครับจะคล้ายๆกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับเขาก็เลยยกเลิกผลิตไปนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินนะครับผมมีนะครับผลิตนะครับมาใช้หมุนเวียนเนี่ยนะครับ มีสามพศด้วยกันนะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ปีสุดท้ายก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งนะครับปีสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มีการ ทางกองกษาปณ์นะครับเก็บคืนเยอะนะครับผมไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้นะครับผมก็เลยนะครับมีนักสะสมนะครับ เล่นกันนะครับแต่ว่าราคายังไม่สูงนะครับแต่มีราคาซื้อนะครับเกินหน้าเหรียญนะครับก็อยู่ที่หลักสิบนะครับผมส่วนมากเขาจะซื้อกันก็ นักสะสมร้านรับซื้อนะครับก็ซื้อยกไปเลยนะฮะยกถุงไปเลยนะครับหรือว่ายกหลอดนะครับ ราคาหลักสิบนะครับแต่ถ้าซื้อจำนวนเยอะนะครับราคาอาจจะลดนะครับน้อยลงกว่าเราที่เราขายเป็นเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับถ้าใครมีก็เก็บไว้ก่อนนะครับรอราคาอนาคตนะครับขึ้นแน่นอนนะครับผมที่จะบอกนะครับก็คือราคาหลายพันนะครับเป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับที่มีการ ปั๊มผิดพลาดนะครับจากโรงงานนะครับถ้าสีเงินเนี่ยนะครับจะเป็นเนื้อนิกเกิลผสมเหล็กนะครับผม เปลี่ยนนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับจะเป็นสีทองหมดเลยนะครับทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับสองบาทสีทองนะครับแล้วก็บล็อกจะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ หลังนะครับจากปีห้าสิบนะครับหมายถึงสีเงินนะครับถ้าไปเจอนะครับเหรียญสองบาทสีเงินนะครับหรือว่าสีขาวเนี่ยนะครับ เป็นปีนะครับหลังปีห้าสิบนะครับก็คือปีห้าสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยนะครับ มีราคาสูงนะครับก็ส่วนมากเจอนะครับที่เจอกันแรกๆนะครับก็คือพบเจอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับในรูปแบบสีเงินนะครับพระเศียรใหญ่นะครับ ทางวงการสะสมเลยนะครับเขาสันนิษฐานนะครับผมก็คือยังมีเหรียญดิบนะครับก็คือโลหะนะครับ เหรียญดิบที่ยังไม่ได้ปั๊มนะครับผมเนื้อนิกเกิลผสมเหล็กเนี่ยนะครับไปใส่ในบล็อกของปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับก็มีหลงนะครับก็เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับถ้าใครสะสมเหรียญสองบาทสีเงินไว้เยอะๆนะครับลองไปดูพศดูอีกทีนึงนะครับ ราคาสูงนะครับ ก็ที่เจอนะครับ ก็มีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับที่เจอในรูปแบบสีเงินนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ อันนี้ก็มีการพบเจอนะครับไม่ได้เจอแค่ปีพศเดียวเลยนะครับราคาเท่ากันนะครับอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่มีครอบครองแล้วนะครับก็คือมีนักสะสมนะครับครอบครองอยู่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ที่พูดถึงนี่คือเป็นเหรียญสองบาทสีเงินนะครับหรือว่าเหรียญสองบาทสีขาวนะครับ ก็เป็นเนื้อนะครับนิกเกิลผสมเหล็กนะครับผมทำไมต้องเป็นนิกเกิลผสมเหล็กนะครับทำไมถึงย้ำคำนี้นะครับเพราะว่านะครับคนไม่หวังดีนะครับ ปลอมนะครับผมก็คือเอา เหรียญนะครับสีทองเนี่ยนะครับไปชุบนะครับผมมีวิธีเช็คนะครับก็คือนิกเกิลผสมเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับผมแล้วก็ดูที่นะครับพระเศียรนะครับถ้าเป็นสองบาทนะครับปีตั้งแต่ สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับแต่ถ้าห้าสิบเอ็ดนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ เนื้อสีเงินนะครับสองบาทสีเงินนะครับอันนี้นะครับจะเป็นพระเศียรใหญ่ทั้งหมดนะครับแล้วก็แม่เหล็กดูติดนะครับ ถ้าเป็นสีทองน่ะไม่ติดอยู่แล้วครับเพราะเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันก็คือทองเหลืองอันเนี้ยดูยังไงก็ไม่ติดนะครับผมก็มีวิธีเช็คนะครับราคาเล่นกันนะครับที่บอกว่าหลายพันหลายพันนะครับก็คืออยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ หรืออนาคตอาจจะแพงกว่านั้นอีกนะครับก็อยู่ที่ตามสภาพของเหรียญนะครับแล้วก็อยู่ที่ตามนะครับนักสะสมนะครับร้านรับซื้อนะครับแต่ละร้านนะครับ ประเมินราคาไม่เท่ากันนะครับแต่อยู่ในเลนเนี่ยนะครับตามสภาพเหรียญก็คือ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับในตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็ลองไปนะครับ ดูนะครับไปค้นหานะครับไปสังเกตนะครับคนที่เก็บไว้เยอะๆนะครับอาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับที่ได้รับนะครับ มูลค่าที่สูงกว่าหน้าเหรียญเยอะหลายเท่ามากนะครับสำหรับนะครับผู้ที่นะครับกำลังนะครับจะ หันมาเล่นเหรียญนะครับหันมานะครับสะสมเหรียญนะครับฝากนะครับ BirdTanisนกอิสระพูดเรื่องเหรียญนะครับผมจะนำเสนอนะครับข้อมูลดีๆให้ทุกท่านนะครับเรื่องของเหรียญกระสาบนะครับมีข่าวอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับของสะสมนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับได้ทันนะครับเหตุการณ์นะครับได้ทันนะครับในวงการสะสมนะครับก็วันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับผม